สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ลาวสตาร์ในวันที่ 24 นะคะ ส่วนแนวทางลาวสตาร์วันที่ 23 แอดให้ไปนะคะ แอดให้ไป 35 ก็ออกที่ 533 นะคะ ข้างล่าง 94 นะคะ แอดให้ไป 53 แต่มันออกเบิ้ลนะคะ ออก 533 นะคะ มาดูแนวทางวันที่ 24 เลยค่ะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ ตัวที่แอดคิดคำนวณออกมานะคะ อยู่ในตารางนะคะ มี 8 มี 0 มี 2 มี 3 มี 5 มี 2 นะคะ ฟันรูด 0 นะคะ ลาวสตาร์ในวันที่ 24 นะคะ แอดชอบ 0 นะคะ เน้นวิ่งรูด 0 นะคะ ตัววงตัวเน้นของแอดคือ 03 05 แล้วก็ 02 นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ฟันรูด 0 นะคะ ตั้งแต่ 01 ไปถึง 09 นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกตัวออกได้ทุกตัวนะคะ ที่แอดให้นะคะ มี 83 85 82 03 05 02 23 25 22 นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง 99 @p พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ